ที่รบทางบ้านครับผมคุณอนันต์ชูเจนครับประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าคุณพี่ครับที่นี่ไม่ทราบร้านชื่อร้านอะไรครับ
ร้านรวยวันการเกษตร
ครับอ่าครับที่ไหนครับที่นี่ สีเกาใช่ไหมครับสีเกาอำเภอสีเกาใช่ไหมครับจังหวัดจังหวัดตรังนะครับคุณพี่ครับอ่าเบอร์โทรของคุณพี่ไม่ทราบเบอร์อะไรครับบอกทางช่องไลน์ยูทูบหน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าหกเก้าสี่สี่แปดศูนย์
อ่าคุณน้องครับอ่าที่นี่เรามาได้ยังไงครับที่จะมาถึงร้านนี้ได้ครับเส้นทางครับ
เส้นทางมาจากตัวเมืองก็ประมาณสามสิบกว่าโล
ครับ สามสิบกว่าโลนะครับแล้วก็อยู่ตรงอะไรมั่งครับที่ที่สังเกตได้ง่าย
สังเกตง่ายก็คือหอนาฬิกาในตัวอำเภอสิเกาครับ
อ๋อครับ ครับผมครับตอนนี้ก็วางจำหน่ายในทรัพย์อนันต์การเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่วางไว้ก็คือในเรื่องของตัวเร่งรากนะครับรูทเวิร์กนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องกอเน่าดินนะครับแล้วก็สองก็คือตัว
แล้วไว้
แร่ขวัญพืชนะครับก็คือเชื้อราในดินสูงนะครับซึ่งตัวนี้เหมาะสำหรับทุกพืชนะครับและตัวที่สามก็คือเร่งรากลำต้นใบแล้วก็เลือดเผาเร็วนะครับเหมาะสำหรับทุกพืชเหมือนกันครับวันนี้เราวางไว้จำหน่ายแค่สามตัวนะครับที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับไม่ทราบร้านอะไรครับน้อง
ร้านรวยวันการเกษตรครับ
รวยวันการเกษตรครับพี่น้องครับแล้วก็บริเวณแถวนี้นะครับมาหาซื้อได้นะครับในทรัพย์อนันต์การเกษตรซีนะครับเราวางจำหน่ายไว้แล้ววันนี้ขอขอบคุณที่ไว้วางใจในทรัพย์อนันต์การเกษตรดีมากครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สักโลที่เอาไปเต้นี่